โอ้โหย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แล้ว แล้วพี่น้องเอ้ยมัน แหมพอน้ำเงินนิ่งแดงก็หยับอีกอุ้ย เอา
ครับ
ว่า
ช่วงนี้ถ้ายังไม่ออกครับปูออก
หลุดหลุดไม่หลุดไม่หลุดออก
ออก มาแล้วจ้า
เอาแล้วเว้ ยรอบรองชนะเลิศตายไม่ตายตายไม่ตายดูไอ้คู่นี้ระหว่างเรือดีแม่โขงวารีทองแม่โขงวารีทองอัดกับเรือทนายโชชัยอาแก้วนั่นก็คือเรือสีงห์ปทุม สีงห์ปทุมต่างคนต่างอัดต่างคนต่างปลดต่างคนต่างปีเอาเลยเว้ยแปดสิบเมตรแรกแปดสิบเมตรแรกดูว่าแม่โขงจะขยับแล้วแม่โขงเริ่มขยับแม่โขงเริ่มขยับแล้วไอ้หนุ่มมัดเป้าไอ้หนุ่มมัดเป้าเซไปเซมาไปถ้ามึงเซมึงเสียหลักเลยสีงห์ปทุมแลกเสียบได้แต่ว่าแม่สีงห์ปทุมยิ่งมายิ่งหมดยิ่งมายิ่งตกเป็นรองเพราะว่าแม่โขงไล่ขยี้แม่โขงไล่ขยี้ทำท่าแสงแล้ว
แสงได้แสงไปแม่โขงเอกนาวาจะเริ่มจะแสงและแม่โขงวารีทองเริ่มจะแสงแต่สีงห์ปทุมทนายโชคชัยอาแก้วในร่องน้ำสีน้ำเงินก็บอกว่าภายสไตล์นี้ไม่ยนไม่ย่อไม่ต่อไม่แต่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปสีงห์ปทุมกอดกอดได้แสงได้หรือไม่ได้
ไม่แน่จะแล้วละครับพี่น้องเพราะว่าเที่ยวนี้เอาเลยระหว่างแม่โขงกับสีงห์ปทุมแม่โขง
สีงห์ปทุม
แม่โขง
ปทุม
แม่โขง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 เกา
แม่โขงปทุม ปทุมปทุมปทุม้ เส้นชัย
ผล การ
ครับ
แข่งขันกรรมการตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ได้แก่เรือ
เรือ เฮ้ยลูกเขยมาเว้ย
สีงห์ปทุมล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
ไง
เออ
หอม
หอมไหม
หอม
ลงไป
เอา
เอาแล้วเว้
ออก มาแล้วจ้า
ยเทียบทุนยากแต่เวลาเทียบได้แล้วไอ้คนปล่อยมันก็ฝันทงสะบัดทงแล้วเว้ยมันว่าว่ามันปล่อยได้มันปล่อยได้แล้วไม่มีปัญหาอะไรสีงห์ปทุมอยู่ในลูกแดงเอาแล้วเว้ยสีงห์ปทุมไปอยู่สีงห์ปทุมไปอยู่ในลูกแดงแม่ของวาลีหรือไม่ของวาลีทองเสียหนุ่มสุเทพกาหลงว่าเสียหนุ่มสุเทพกาหลงขอเที่ยวนี้เป็นไฟล้างตาขอให้มีน้ำสามจะมีได้หรือไม่หรือว่าสีงห์ปทุมทนายโชคชัยอ่างแก้วคดีจะปิดคดีจะปิดถ้าคดีปิดไม่ได้อาจจะมีสามเที่ยวคดีอาจพลิกเว้ย
พลิกได้ไม่แน่จอยปิดคดีได้หรือไม่ทนายโชคชัยอาแก้วบอกว่าไปไว้หมวดตาลสีด้วยหมวดตาลเริ่มจะไปแรงแจหนีแม่โขงวารีทองมาโขงวารีทองเกิดอะไรขึ้นกับแม่โขงวารีทองสีงห์ปทุมสีงห์ปทุมไปแล้วด้วยสีงห์ปทุมจะหนีวารีทองกอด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 ได้แซงได้หรือไม่ได้
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเที่ยวนี้สีงห์ปทุมยังนำอยู่เอาเลยแม่โขงวาลีทองจะแซงได้ไม่ได้เลยวาลีทองจะแซงแม่โขงจะแซงแม่โขง
จะแซง จะแซง
แม่โขง
จะแซง
แม่โขงแม่โขง
จะแซง จะแซง
แม่โขง
จะแซง
แม่โขง
จะแซงเข้า
แม่โขงเก้าเส้นใจ
ให้
พิจิตรกรวีกอด้วยครับ
ปวดท้องปวดท้อง
เที่ยวนี้ เห็นไหมเล่าอุ้ยแววเอาใหม่ที่เว้ยหลงเสียงแววตะโกนก่อนลาดไหม ไม่รู้ใครชนะ กันละจากเที่ยวนี แม่พายจูจี กันมา เที่ยวนี้พายมัน เห็นไหมเราท่านนายนา แม่มันพายกันมา ใช่ใดนะ
ใคร
ใครล่ะ
ใครล่ะผมก็บอกตรงๆ
แล้ว แน่
อย่างนี้ต้องยกให้แม่โขงมีชัย
โอเคคือผู้
ครับ
ครับผู้จัดการทั้งสองลำครับพ่อ
ชนะครับ